สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับในวันที่ 20 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับ ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับ ผลของวันที่ 20 นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก 0 ถึง 9 ก็คัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับสำหรับลาวทีวี ลาวทีวีออก 96053 นะครับ 96053 อ๋อวันนี้ก็เลขเด่นหลุดนะครับสำหรับทีวี เพราะว่าตัวประกบมาด้วยกันนะครับ 3553 นะครับสำหรับท่านที่ใช้ชุดวินเนาะก็ถือว่าได้นะครับ 3553 ผมก็จับติดอยู่ 3 ตัวอยู่ข้างล่าง ผมไม่มีเลข0เนาะกลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก 21686 นะครับ 21686 นะครับผมดูผิดหรือเปล่า 2 หรือ 5 กดถ้าใครให้ทราบผลแจ้งหน่อยเนาะนะครับสำหรับลาว HD แต่ว่าเข้าแน่นอนนะครับ 16 กับ 16 1661 เนาะนะครับ จุดนี้นะครับ ส่วน 3 ตัวก็เข้านะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ จุดวินเข้า 3 ตัว 2 ตัวนะครับ ส่วนวิ่งรูดนะครับ ตัวนี้ไม่เข้าเนาะครับก็เข้าที่เลข 6 นะครับถ้าผมจับผมไม่เน้นให้ปิดตัวจับก็จับเข้าชุดนี้นะครับ 61 นะครับ 61 ครับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับ กับลาวสตาร์นะครับผลออก 358 07 นะครับก็ถือว่าแนวทางวันนี้ ชุดวินเลขเด่นมาด้วยกันเนาะนะครับ5กับ8นะครับ ใครวิ่งโลดก็เข้าทั้ง2ตัวนะครับผมก็บอกแล้วระวัง8กับ5นะครับแต่ว่าใครดูคลิปจนจบนะครับจะได้ ฟังผมพูดนะครับตัวที่เป็น86ที่ผมขีดให้นี่เป็นตัวรองนะครับผมบอกว่า ผมจับ3ตัวผมจับไปที่85ครับนี่นะครับ85ส่วน86ผมก็คือชุดรองนะครับ สรุปแล้วก็คือ85เลขเด่นมาด้วยกันนะครับสำหรับ ลาวสตาร์นะครับมีใครได้หรือเปล่าสำหรับลาวสตาร์นะครับ แต่วิ่งรูดเข้าแน่นอนนะครับแล้วก็ชุดวินนะครับ แต่3ตัวเนาะเสียดายนะครับผมให้ที่285มันออก385นะครับก็มาตามกันต่อ สำหรับแนวทางในวันที่21นะครับ2568มาดูลาวทีวีนะครับ ลาวทีวีวันนี้ ชุดวินผมให้ที่71 345ครับ71 345วันนี้เลขเด่น ได้เลข7กับเลข1ก็เจาะให้3ชุดนะครับ73 74 75 3ตัวผมจับไปที่973 973 กับ 075 หรือใครจะใช้ 073 ด้วยก็ได้นะครับ ก็จับได้ทุกตัวนะครับ 073 074 075 หรือจะ 973 974 หรือ 975 ก็ได้นะครับ ผมเน้นหลักร้อยไปที่ 9 กับ 0 นะครับ เน้นในที่เลข 7 ตัวที่น่าลุ้นที่สุดก็น่าจะเป็น 73 นะครับ ชุดรองก็เป็น 75 นะครับ 7337 นะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว HD ลาว HD ชุดบินนะครับ 53908 นะครับ 53908 ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่ 5 กับ 3 เน้นในที่เลข 5 นะครับ จับไปที่ 59 50 58 3 ตัวผมจับให้ 2 ชุดนะครับ 205 หรือ 250 ก็ได้นะครับ แล้วก็ 305 กับ 305 เน้นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ 05 นะครับ ใครจะจับ 58 ก็ได้นะครับ 258 285 นะครับ 385 ต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับ ซึ่งตัวประกบผมไม่ได้จับนะครับ ตัวประกบ ก็ 90 98 08 นะครับ ตัวนี้ตัวประกบก็ 34 35 45 นะครับ ซึ่งผมยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับถ้ายึดเลขเด่นเป็นหลักมันจับได้ 6 ชุดนะครับ รวมเลขเด่นมาด้วยกันก็เป็น 7 นะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์วันนี้ชุดวิน 31905 ครับ 31905 เลขเด่นผมให้ 3 กับ 1 เน้นที่เลข 3 นะครับ ก็จับที่ 39 30 35 สามตัวผมจับไว้ที่ 539 หรือ 593 ก็ได้เนาะ 593 แล้วก็ 693 นะครับ สองชุดนะครับ ใครชอบเลข 1 จับที่เลข 1 นะครับ ก็จะเป็น 19 10 15 เน้น 1 ก็ระวัง 7 นะครับ เน้น 1 ก็ระวัง 7 ในวันนี้ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ 93 39 ครับ ใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับ ท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับ ให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ ในวันที่ 21 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ ก็ขอให้เข้า ขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ